อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะคะ
มันมีอยู่สามอันที่เราทำกันอยู่ จะมากๆก็จะมารวมลงที่สามอันนี้ที่จะถูกต้อง ท่านเรียกว่าอาปันนกะปฏิปทา ทางดำเนินที่แน่นอนที่ไม่ผิด เมื่อวานเราได้พูดกันว่า ปฏิบัติ ให้เข้าใจกว้างๆครอบคลุม ที่จะไม่ขัดแย้งไม่คอนฟลิกต์ กับเพื่อนกับคนอื่น แปลว่าเดินทาง ปฏิปัจจติมัคคัง เดินทาง นี่ก้าวแรก เขาอยู่ในบ้านเขาปฏิบัติ พระที่อยู่ในบ้านท่านก็ปฏิบัติแบบของท่านเองระดับหนึ่ง อย่างที่เราอยู่อย่างนี้เราอยู่ปฏิบัติแบบ intensive เจาะลึกเจาะจึงจงลงไปเป็นเชิงลึก และมีคำหนึ่งว่าปฏิปทา ปฏิปทาแปลว่าทางเดิน ทางดำเนิน ดำเนินกับเดินก็คืออันเดียวกัน เอาสองคำมารวมกัน ดำเนิน เดินซะเลย ถ้าเดินทางทางร่างกายก็เรียกว่าเดิน ถ้าเดินทางทางชีวิตทางจิตใจเรียกว่าดำเนินชีวิต นี่คือระบบดำเนินชีวิตที่ดี ที่ประเสริฐ เรียกว่าพรหมจริยะพรหมจรรย์เป็นวิธีดำเนินชีวิตอันประเสริฐ ในทางพุทธศาสนาของเรามีคำสอนมากมายมากหลากหลายระดับต่ำสูงสุด สรุปแล้ว ท่าน วางมาตรฐานไว้ให้ว่า ต้องอย่างนี้นะ ต้องแบบอปันนกปฏิปทานี่ทางดำเนินที่แน่นอนไม่ผิด อยู่ที่ไหนก็ตามไม่มีใครบอกใครสอนก็ตามถ้าถูกตามนี้ หนึ่ง สำรวมอินทรีย์เป็นคำพระมากไป คือควบคุมอายตนะ sense and sense object ที่มันมาต่อกันอายตนะแปลว่าแดนสืบต่อ แดนสืบต่อ sense sphere แดนสืบต่อของประสาท ตาเป็นตัวต่อ จากภายนอกสู่ภายจากภายใน รับภายนอกคือเสียงคือรูป หู เป็นแดนต่อเสียงจากภายนอกมาหามัน เรียกว่าอายตนะภายนอกอายตนะภายใน เราต้องสำรวมควบคุมไม่ให้จิตใจนี้กระเจิดกระเจิงไปกับมัน ทั้งบวกทั้งลบ นี่หนึ่งนะมาตรฐานหนึ่ง มาตรฐานที่สอง โภชนีมัตตัญญุตา อย่างที่เราทำอยู่ตรงนี้เรารู้จักประมาณในการบริโภค อาปาหาโรมีอาหารน้อย ไม่ใช่มีน้อยที่อื่นนะมีน้อยในท้อง ไม่ใช่มีมากๆจะกินมากๆให้มันมีน้อยหน่อยในท้องมีท้องพร่อง มันจะไม่ได้เมา มันจะเมาอาหาร เราจึงต้องมาบริโภคกัน ครั้งเดียว การกินน้อยก็คือการไม่ทำลาย ไม่เบียดเบียน กินมากก็ทำลายมากเบียดเบียนมากมันจะส่งผลให้เกิดการผลิต ของพวก supply ถ้าเรา demand มาก supply มันจะมามาก กินมากบริโภคมากเขาผลิตมากผลิตมากก็ทำลายมากทำลายสภาพแวดล้อมดินฟ้าอากาศทุกอย่าง เราเมื่อเขามีส่วนร่วมอย่างน้อยๆ ที่ว่าเอาจากสังคมแต่น้อย ให้แก่สังคมมากๆเอามาให้กับสังคมเอาจากสังคมแต่น้อยแล้วก็ปลดปล่อยตนเองจากพัฒนาการ ค่านิยมที่มันฉาบฉวยชีวิตของสังคมกั้นต่อมาได้ นี่คือมาตรฐานที่สอง มาตรฐานที่สามชาคริยาอนุยุตงชาคริยานุโยต ตามประกอบความเพียร เมื่อมันตื่นขึ้น มันตื่นดึกแล้วก็ ตื่นขึ้นมาลุกขึ้นมาดึกๆมาทำความเพียร เพื่อจะสร้างวาสนาสร้างความเคยชินว่าง่ายๆว่าวาสนาแปลว่าความเคยชินนะไม่ใช่อยู่ดวงดาวบนท้องฟ้านะคนเรามันฝึกอย่างไรมันก็ได้อย่างนั้นเห็นไหมเขาฝึกพวก กายกรรมตัวอ่อนๆเราดูในโทรทัศน์มันไม่มีกระดูก มันฝึกเอา ฝึกได้ถ้าเรายังไม่ได้ฝึกไปทำแบบมันจะตายวันนี้แหละต้องทำไปเผา แม่นบ่เนี่ยปู เราจึงต้องตื่นขึ้นมา มาฝึก ตื่นมาแล้วมาทำอะไร เราก็จะบอกตัวเองว่ามานั่งสมาธิเท่านั้นเอง ความจริงนั่งมันยังไม่เป็นสมาธิหรอก ความหมายในสว่า ชานัง ชายิกาภเวติ เจริญฌาน ตื่นมาเจริญฌาน อย่าสับสนนะ ฌานเป็นเครื่องมือพัฒนา เครื่องมือพัฒนาชีวิต พัฒนาจิตใจพัฒนาสติปัญญา เมื่อชีวิตได้รับการพัฒนาดีแล้ว ก็จะเป็นชีวิตที่ดีงามที่มีความสุข จะเป็นหน่วยรวมส่วนประกอบสมาชิกของสังคม ให้สังคมเป็นสังคมที่ดีงามที่สงบร่มเย็น เพราะชีวิตนั้นมันดีมันงามอยู่แล้วมันไปร่วมกันอยู่ในสังคมก็ทำให้สังคมดีงามขึ้น การที่จะทำให้ ชีวิตดีงาม ต้องพัฒนา เครื่องมือพัฒนาชีวิต อย่างง่ายๆไม่ได้ลงทุนมาก คือฌาน ฟังให้ดีนะ ไม่ใช่ว่าจะมันเป็นเพื่อเขาบอกว่าเข้าฌานนะตอนนี้ยังไม่เข้ายังไม่ออก ตอนนี้กำลังจะพัฒนา นัตถิชานังอปัญญสะ นัตถิปัญญาชายโน ถ้าไม่มีฌานก็จะไม่เกิดปัญญา ตอนนี้ก็ยังไม่ได้แปลเลยพูดทับศัพท์เฉยๆถ้าไม่มีการเพ่งฌานไปว่าเพ่งนะเพ่งเพ่ง ก็จะไม่เกิดปัญญา นัตถิปัญญาอาชายโน ถ้าไม่มีปัญญาก็ไม่รู้จักการเพ่ง เพ่งไม่เป็น ยัมหิ ชานันจะปัญญาสะสเวสนิพพานสันติเก ถ้าถึงพร้อมด้วยการเพ่งและมีปัญญาแล้วจะใกล้ฝั่งนิพพานออกไปทุกทีทุกทีโน่นโน่น เครื่องมือนี่ไปได้กันนะเครื่องมือนะเครื่องมือคือฌานเนี่ย เราตื่นมาแต่เช้ามาเจริญฌาน ให้เข้าใจไว้ก่อนนะว่าฌานนี่แปลว่าเพ่ง แปลว่าเพ่งธรรมดาธรรมดา และมีประเภทของฌาน เพ่งมีอยู่สองประเภทเพ่ง เพ่งอันหนึ่งทำให้เกิด ความสุข เกิดญาณทัศนะ มี อินทรีย์พิเศษศักยภาพขยายสมรรถภาพความสามารถของตาของหูไปได้ไกล ที่ว่าตาทิพย์หูทิพย์อะไรต่างๆนี่มาจากฌานนะ ฌานอีกแบบนึง ฌานอีกแบบหนึ่ง ดีกว่านี้อีก ถ้ามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ และทำให้อาสวะกิเลสสิ้นไป ตัวนี้ไปไกลไปสุดไปถึงพระนิพพานไปละ นี่คือเครื่องมือพัฒนาชีวิตพัฒนาจิตใจพัฒนาปัญญา ต้องรู้ไว้ซะก่อนทบทวนอีกว่าคำสอนของพุทธศาสนานี้ สอนเพื่ออะไรสอนอะไรเพื่ออะไร และการปฏิบัติตามพุทธศาสนานี้ก็เพื่ออะไร ไปอย่างนั้นนะต้องเข้าใจอย่างนี้ซะก่อนนะ ไม่อย่างนั้นมันจะหลงทางมันจะ สับสน ภิกษุทั้งหลาย ถ้ามีอัญญะเดรัจฉี ปริพาชกอาเจรกพวกนักบวชนอกศาสนา มาถามพวกเธอว่า พวกเธอทั้งหลาย ประพฤติพรหมจรรย์ในธรรมวินัยนี้เพื่ออะไร เธอจะตอบว่าอย่างไร เขาเรียกพูดไม่ใช่ผมพูดนะเขาเอาคำของท่านมาพูด พระภิกษุ ไม่รู้ ก็บอกว่า ข้าพระองค์ทั้งหลายมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นธรรมสามิ ธรรมสามีไอ้สามีสามีนี่แปลว่าเจ้าของ เป็นเจ้าของแห่งธรรม โยมผู้หญิงคนไหนมีเจ้าของคนนั้นชื่อว่ามีสามี ถ้าไม่มีสามีก็แปลว่าไม่มีเจ้าของ ที่มีคำแปลกๆขึ้นมาว่าอะสามิกตาปรมาลาภาความไม่มีเจ้าของเป็นเล่าภาษาคือไม่มีสามี ใครไม่มีสามีว่าตัวเองเป็นทุกข์ เป็นลาภเลย มันลามไปหน่อยอีกแล้ว กลับคืนมาดีกว่า มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นธรรมสามีเป็นเจ้าของแห่งธรรม ขอให้พระผู้มีพระเจ้า จงชี้แจงแถลงไขบอกเถิด พวกข้าพระองค์จะจดจำเอาไว้ให้ดีๆ เขาอยากเลยบอกถ้าอย่างนั้นเธอจงฟัง เธอจะตอบไปได้เลยว่า เราประพฤติพรหมจรรย์นี้ ในธรรมวินัยเพื่อรู้จักทุกข์ ฟังให้ดีนะ เพื่อรู้จัก ความดับลงแห่งความทุกข์ทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์นั้น เราสวดเมื่อกี้ในเปล่าเปล่าขึ้นมาก่อนเลย พวกเราทั้งหลายไม่ได้ฟังธรรมนั้นแล้ว จึงได้รู้อย่างนี้ว่าชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์นั่น เริ่มรู้จักทุกข์แล้วเมื่อพระเจ้าเกิดขึ้นในโลกมาสอนเรา เราศึกษาเราสดับตามฟังไปเพื่อที่รู้จักทุกข์ ถามต่อไปทับและปฏิบัติเพื่ออะไร ไปเลยนะ เรารู้ท่านสอนให้เรารู้จักทุกข์ตั้งแต่เกิดจนตาย จนมาเกิดใหม่อีกทุกข์อีก ทุกครั้งชาติปุณพนังเกิดที่ไรก็เป็นทุกข์ร่ำไป ความทุกข์ย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่เกิดไป ทุกขังนัตถิอาชาตัสสะ ทุกข์ย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่เกิดเรามันต้องเกิดเดี๋ยวมันเลยต้องทุกข์ ถ้าเรารู้จักทุกข์ มันจะเข็ดจะหลาบหน่อยไม่ได้เกิด ทีนี้พอปฏิบัติ พอเราปฏิบัติ จะยังไง ถ้าปฏิบัติไม่ถูก ไม่เข้าเส้นทาง มันจะล้มเหลวง่ายๆจะทุกข์เข้ามาไปอีกตื้มทุกข์เข้าไปอีกเขาพูดภาษาลาวว่าตื้มทุกข์ มานั่งแต่เดินตัวเท่าแล้ว ตื้มทุกข์เรื่องเนาะขี้ขะ กระถันจะภิกขเว สัพพโลปกโมโหติ สัพพลังปทานัง ภิกษุทั้งหลาย ความเพียรความพยายามนี้ ทำไฉนจะมีผล ทำยังไงจะสำเร็จ ท่านตั้งปัญหาขึ้นมาเอง แล้วก็ไม่ได้ตอบหรอกแล้วท่านตอบเอง สำคัญมากเขาพูดน้อยๆของพระพุทธเจ้าสำคัญสำคัญ สังเกตดูพวกเราปฏิบัติไปตามนี้ไหม ถ้าปฏิบัติไปตามที่จะพูดนี้แสดงว่า เราเรียนเพื่อจะรู้จักทุกข์ แล้วเราปฏิบัติเพื่อจะเป็นอย่างนี้ ความเพียร ความพยายามทำไฉน จะมีผล สัพพโลปกโมโหติสัพพลังอปทานัง กระถันกับภิกเว ภิกษุทั้งหลายความเพียรนี้ทำไฉนจะมีผล ความพยายามของเธอจะมีผล และท่านก็บอกว่าทำอย่างนี้หนึ่ง ถ้าจะให้มันมีผลนะ ลองตรวจสอบดูที่พวกเราณเหวะ ทุกขังอัตตานัง อนัตภูตานัตภูตันติ ไม่พึงเอาความทุกข์ มาทับถมตนผู้ยังไม่มีทุกข์ถ้านั่งอยู่ตรงนี้หาแต่เรื่องคิดมาให้ปวดกระบาลตัวเอง เผาหัวตัวเองในทุกข์อยู่เรื่อยนะนั่นพิษพี่สเปกแล้ว สอง ก้าวต่อไป ธรรมิกันจัตสุขัง ณ ปริจจสติ ไม่พึงละถึงความทุกข์ความสุข ไม่พึงละทิ้งความสุขอันชอบธรรม ก้าวมาแบบก้าวที่สองนั้นก้าวสู่ความสุข สามก้าวต่อไป ตัสมิงจัตสุขังนะอนัชโชสิตาติ ไม่พึงหมกมุ่นสยบอยู่กับความสุขนั้น สามวัน สามวัน ถ้าปฏิบัติไปอย่างนี้ นี่แหละทาง มันจะพาไปของเราไปปฏิปทานี่มันจะเดินตามทางไป พูดง่ายๆปะ ท่านสอนให้เรารู้จักทุกข์นะ สอนไปสอนไปให้รู้จักทุกข์เราอย่าตอนนี้ไม่ให้ทุกข์นะให้รู้จักทุกข์ฟังกันดี ไม่ได้สอนให้มีทุกข์หรอกให้รู้จักทุกข์ ทุกข์มันเป็นสภาวะหนึ่งของธรรมชาติที่มีในจิตในใจแต่ในใจเรา ทุกข์ตั้งแต่เกิด ตาย ขบวนการนี้มีแต่ทุกข์ทุกข์ทุกข์ไปครับ สุดท้ายท่านสรุปให้รู้ว่า ทุกข์ที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ที่นั่นดอก ไม่อยู่ที่เกิดที่ตาย ที่พัดพราก ที่ได้ที่เสีย แต่มันอยู่ทุกที่ความเข้าไปยึดถือยึดมั่น สังคิเตนะโดยย่อ ปัจจุปทานะ ปัญจุปทา คันธาทุกขา ว่าโดยย่อทุกข์ทั้งหมดมันอยู่ที่การเข้าไปยึดถือ จิตเนี่ยเขาไปยึดไปแบกไปเทินไปเป็นเจ้าของ ที่เราสวดมาเมื่อกี้เนี่ยขันธ์นั่น ตัวขันธ์ทั้งหมดนะคือหน่วยรวมกันเป็นชีวิต ยึดถือยึดมั่นถือมั่นในชีวิต ในการในจิตก็เป็นทุกข์อันนี้ย่อนะย่อทุกข์ ทีนี้เมื่อไปจะปฏิบัติ ไม่ให้ทุกข์ขยายดีกว่า ปิดกั้นไม่ให้ทุกข์นี่ขยาย มันจะได้ผลที่ว่า ไม่พึงเอาความทุกข์มาทับถมตนผู้ยังที่ยังไม่มีความทุกข์ เรานั่งอยู่ตรงนี้เราคิด ไปยึดไปถือเอาเรื่องเราในอดีตก็ดีในอนาคตก็ดีปัจจุบันก็ดีทุกข์ไปทั้งนั้น นายเอาทุกข์มาทับถมนะ ที่หน่อยเห็นคนโน้นคนนี้กันน่าเกลียดน่าชังก็ไปหมดนะทุกข์มาใส่หัวอีกแล้ว คนที่เราเกลียดเขาสบายอยู่นอนหลับกินอร่อยจ้ะเขาสบายตัวเองทุกข์ เผาหัวอีกแล้วเอาทุกข์มาทับถม นี่ก้าวแรก คุมกำเนิดทุกข์อย่าให้ทุกข์มาเพิ่มมากขึ้นมาก็ ก้าวสอง อย่าละทิ้งความสุขอันชอบธรรม ต้องพัฒนาความสุขมาให้ได้ ความสุขอันชอบธรรมคือไม่ต้องซื้อไม่ต้องไปขโมยเข้ามาไม่ต้องเอาเงินเอาทองไปซื้อ ถ้าจะต้องซื้อมันไม่ชอบธรรมต้องหาเงินไปซื้ออีกทุกอีกทุกที่หาเงิน ที่เรามานั่งอยู่ตรงนี้เราไปเครื่องมือพัฒนาความสามารถ ที่จะมีความสุขได้ง่ายๆไม่ใช่พัฒนาความสามารถที่จะไปหาเงินมาซื้อความสุขนะ ถ้านั่งไปเพื่อจะให้เห็นเลขเห็นหวยเพื่อจะบอกคนที่ถูกหวย เอาไปซื้อเอาเงินมาถวายนั่น เอาทุกข์มาทับถมหัวอีกแล้ว ถมหัวตัวเองถมหัวผู้อื่นอีกแล้วผิด เรานั่งอยู่ตรงนี้เพื่อจะพัฒนาความสามารถแห่งจิต ให้จิตมันเกิดความสุขได้ง่ายๆจึงว่า ธรรมิกันจะสุขังณ ปริจจติ ไม่พึงสลัดทิ้งความสุขอันชอบธรรม คืออย่าละทิ้งอย่าละเลยพัฒนามันขึ้นมา มันได้จ้ะ เมื่อมีความสุขเอาอีกเลยนะเมื่อเกิดความสุขแล้วอย่าเข้าไปยึดถือในความสุขเดี๋ยวมันจะทุกข์อีก เพราะตัวความทุกข์มันเกิดมาจากความยึดถือ บาลีคือว่าอุปทานอุปทานอุปทาน มันมีเพียงเท่านี้นะไม่ได้มากมายอะไรการปฏิบัติ มันเกิดความสุขขึ้นมามันทิ้งไม่ได้นะมันเพลิดเพลินมีความสุขมากสุขจากสมาธิ เพียงแต่การระงับอย่างเดียว ยังไม่ได้เป็นสมาธิหรอกมันเกิดวิเวก วิเวกคือเปิดเผยโดดเดี่ยวอารมณ์ไม่ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งอื่นเรียกว่าวิเวกแปลว่าสงัด วิวิตะ กาเม อกุศเลหิธเม สงัด จากกาม จากอกุศลธรรมทั้งหลาย เริ่มมีความสุขแล้วนะเริ่มมีความสุขแล้ว นั่งปั๊บมันวิเวกมาได้ก็หลับนั่นคือมันจมแล้วนะ อัจโชชิตา จมสยบอยู่ในความสุขนั้น ให้ลุกก็ไม่อยากลุก เดินจงกรมยังไม่อยากไปเดินเลยอยากนั่งหลับสบายนะ จมตายอยู่ตรงนั้นมันไม่ไปไหนดอก ท่านจึงว่า ตัสมิงจะสุขังอนัชโชสิตาแต่ ไม่พึงสยบหมกมุ่นอยู่ในความสุขนั้นก้าวหนีจากความสุขนั้น อย่าไปยึดถือในความสุขนั้นมันเมื่อไปถึงฝั่ง สรุปง่ายๆว่า พุทธศาสนานี้พุทธเจ้าเรา สอนให้เรารู้จักทุกข์ ทุกขังอริยสัจจัง ปริเจยัง ความทุกข์อันแท้จริงนี้ ให้กำหนดรู้ให้ยิ่งนะ ความทุกข์นั้นเป็นของจริงเรียกว่าอริยสัจ ไม่ได้ทุกข์ปลอมมันจะทุกข์เก๋ ทุกข์จะผูกคอตายก็ได้ มันปลอมไหมแต่ผูกคอตายปลอมได้ไหม ตายแล้วมันมาตายตรงนี้ โอ้เอาขนาดเรียนต่อยเนาะ ผู้ใดสอนเจเป็นอย่างนั้น ไม่มีใครสอนก็ทำได้ เมื่อพูดถึงตรงนี้ เราก็มาสู่การปฏิบัติที่เข้าใจง่ายขึ้น คำว่าฌานของเราเนี่ยแปลว่าเพ่ง เมื่อเพ่งแล้วมันจะเกิดอะไร มันจะเกิดผลคือการพัฒนา บาลีคำเดียว ภาวนา เราเรียกว่าไปนั่งภาวนา ภาวนานั้นมันแปลว่าพัฒนา แต่เราไม่ได้แปลหรอก ส่วนมากก็เข้าใจเอาเอง เข้าใจตามๆกันมา ภาวนาแปลว่าอะไรแปลว่าไปนั่งสมาธิไว้ ว่าไปโน่น นั่งพูดในใจซ้ำซากไปมา อาจจะว่าพุทโธก็ได้ธรรมารังก็ได้ยุโนพนก็ได้เราเข้าใจอย่างนั้นเพราะรูปแบบมันเป็นอย่างนั้น แต่ความหมายว่าภาวนา มันแปลว่าพัฒนา ทำให้เกิดให้มีให้ดีให้งามขึ้นมา ในที่เขาว่า พัฒนาชุมชนนะ ก็มาจากคำบาลี บาลีจะใช้คำว่าวัฒนา ถ้าพัฒนาวัตถุจะใช้คำว่าวัฒนา พอมาถึงบ้านเราก็แปลงคือสมพน้อย แปลงตัววอถ้าเป็นตัวพอ จากวัฒนาเป็นพัฒนา เราใช้กันอย่างนี้ ก็เลยนึกว่าเป็นภาษาเรา มาถามหาตัวแท้ตัวจริงว่าพัฒนาคืออะไรไม่คือว่าพัฒนาอะไร พัฒนาถนนหนทาง บ้านเมือง วัตถุปัจจัยอามิสทั้งหลายเรียกว่าพัฒนา ภาษาบาลีใช้คำว่าวัฒนา แต่ถ้า พัฒนานามธรรมที่จับต้องมองไม่เห็น พัฒนาจิตใจ พัฒนาสติปัญญาขึ้นมา บาลีจะเรียกคำนี้ว่าภาวนาภวิตาภวิตตาพัฒนาตนนะ เรามาพัฒนาตัวนี้ตัวภาวนาเนี่ย คือพัฒนาจิตใจและพัฒนาปัญญา พัฒนาด้วยการเพ่งคือฌาน แต่เราเมื่อพูดถึงฌานเราคิดถึงฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ อันนั้นผลสำเร็จอันเกิดมาจากการภาวนา ขึ้นมาระดับหนึ่งก็ได้ระดับหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นฌานที่หนึ่งเป็นปฐมฌาน สูงขึ้นมาอีก ขั้นที่สองก็ได้มาทุติยฌาน ฌานที่สอง สูงขึ้นมาอีกก็ที่สามที่สี่แต่ในขณะที่กำลังพัฒนาไปหาจุดนี้ ก็เรียกว่าฌานเหมือนกัน แต่พอไปถึงจุดนี้เรียกว่าเข้าไปในฌาน ปฐม ฌานังอุปสัมปัชชะ วิหารติ บาลีก็บอกอย่างนี้ เข้าถึง ปฐมฌาน แล้วแลอยู่ อย่างนั้น ถ้าพัฒนามาถึงฌานที่สองก็เรียกว่า ทุติยฌานังอุปสัมปัชชะวิหารติ เข้าถึงทุติยฌาน แล้วก็เสวยพงคือวิหารติอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ก็เมื่อเราเดินทางไปบ้าน สมมติว่าบ้านเราอยู่ที่ไหนก็ตาม ตอนที่เราเดินทางไปเนี่ย ก็คือการเดินทาง แต่พอไปขึ้นไปถึงบนบ้านเข้าไปในบ้านนั่นคือเข้าไปในบ้านนั่นจึงมาเข้าบ้าน ตอนที่เราทำอย่างนี้ก็เมื่อเรากำลังเดินทางจะไปบ้าน แต่พอเข้าไปถึงบ้าน เข้าไปในบ้านไปนั่งไปนอนอยู่นั้นตอนนั้นเข้าไปในบ้านนั่นคือเข้าฌาน แต่เครื่องมือที่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนี้ นี่คือฌาน ฌานคำเดียวคำเดียวนะแปลว่าเพ่งเพ่ง มันจะได้อะไร ถ้าเพ่งนะเมื่อมันเข้าถึงแล้วมันจะได้อะไร หนึ่ง ได้ความสุขขึ้นมาก่อนเลย แน่ ที่พระเจ้าบอกอย่าเอาทุกข์มาทับถมหัวล่ะ แต่ให้ อย่าละถึงความสุขอันชอบทางให้เข้าถึงความสุขนั้นซะก่อน ถ้าไม่มีความสุข ไม่มีปีติไม่มีปราโมทย์ มันขี้เกียจเลิก ขี้ข้านท้อแท้ การปฏิบัติแรกๆนั้นจึงต้องมีปีติมีปราโมทย์มีความสุขขึ้นมาโดดดื่มมาก ซาบซ่านมาก หมุนลิ้วเลยตามเลยดึงดูดอย่างที่สุดแต่พอสูงขึ้นสูงขึ้นเป็นเจ้าเร็วได้ป่ะไหน นั่น พอถึงฌานที่สองสุขมาก ฌานที่สามยิ่งสุขมากๆพระอริยเจ้าไปถึงไหนก็ต้องถอยมาอยู่ตรงนี้ พอใจ เสวยสุขด้วยนามกาย นามกายมีอะไร เอาไว้ก่อน ถึงฌานที่สามสุข ฌานที่พระอริยเจ้าพอใจ นี่ให้ท่านเข้าถึงความสุขอันชอบธรรม แต่พอเข้าถึงฌานที่สี่ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ ละสุขละทุกข์โสมนัสเก่าๆแต่ก่อน ปหาจะไม่มีเลยอยู่ในอุเบกขาล้วนๆนะนี่คือละทิ้งความสุขอันชอบธรรมแล้วมันไปของมันเอง อันนี้เกิดมาจากการเพ่งนะ เพ่งแค่นี้มีชื่อประต่างหากฌานชนิดนี้มีชื่อต่างหาก จะไว้บ้างก็ได้ ลักเรียกว่าอารมณูปนิชฌาน เพ่งอารมณ์ให้เป็นอารมณ์เดียว อารมณ์มากหลากหลายในโลก ตาก็มีอารมณ์หูมีอารมณ์จมูกมีอารมณ์ ตามีรูปเป็นอารมณ์ หูมีเสียงเป็นอารมณ์จมูกมีกลิ่นเป็นอารมณ์ เป็นซับเจกต์ของมัน ลิ้นมีรสชาติเป็นอารมณ์ถ้าได้กินของอร่อยๆก็แซ่บละอารมณ์ดี กายมีสัมผัสเป็นอารมณ์ ใจ มีอารมณ์ที่พอใจไม่พอใจเป็นอารมณ์ของมันบวกลบ ทั้งหมดนี่ ทั้งหกอารมณ์หกทางนะ เมื่อเพ่งอารมณ์ปณิสารจะทำให้ทั้งหกเป็นหนึ่งเป็นอันเดียว เรียกว่า six in one หกเป็นหนึ่ง เรียกว่าเอกาทิภาวะที่จะโตไปภาวะอันเอกอันเดียว เอกนั่นแปลว่าเดียว การเพ่งชนิดนี้ เรียกว่า อารมณูปนิชฌาน concentrate through subject meditation concentrate to subject มีอีก เพ่งต่อไปอีกแบบหนึ่ง ตัวนี้ตัว เพ่งอารมณ์เนี่ยเป็นอารมณ์เดียวนะมันจะได้สอง ผลของมัน เมื่อมันเข้าถึง ได้ความสุขมาก่อน สอง จะได้ ญาณทัศนะ ญาณแปลว่ารู้ทัศนะแปลว่าเห็นจะรู้จะเห็น พัฒนาความสามารถ ของอินทรีย์ของตาของหูของจมูกของลิ้นของกายของใจ ตาก็จะเห็นสิ่งที่ตาคนอื่นเขาไม่เห็น หูก็จะได้ยินสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ได้ยิน ที่เรียกว่าญาณทัศนะ เห็นแปลกๆได้ยินต่างๆรู้ต่างๆเรียกว่ามีฤทธิ์มีเดชนั่นแหละมาจากการเพ่งนี้ ถ้าจะว่าภาษาสมัยใหม่น่าจะใช้ว่า extra sensory perception extra โดยนะ extra อะไร sensory มีประสาทพิเศษพิเศษล้ำคนธรรมดา ภาษาว่าท่านว่า ญาณทัศนะปฏิลาภายะสังวัตติ นำมาซึ่งญาณทัศนะ condition to extra sensory perception ตัวนี้นี่จะเป็นผลจากการเพ่งอารมณ์เร็ว ภาษาบาลีตัวนี้ การกระทำที่นี้เรียกว่าสมถะ เพ่งคือฌานที่สอง มีชื่อของมันพิเศษ มีชื่อว่าลักขณูปนิชฌาน เพ่งทุกลักษณะที่เกิดขึ้น ไม่รอคอยสิ่งใดอะไรมาจะรู้เพ่งรู้ความคิดเกิดขึ้นจะรู้ความคิด ตัวนี้ไปไกล เกิดความคิดอะไรขึ้นเกิดความรู้สึกขึ้นรู้ นี่มันเกิดนะไม่ใช่เราทำมันเกิดไม่ใช่ตัวเราเอง ได้ยินเสียงไก่ขันเกิดขึ้นเพ่งเสียงไก่ คือเพ่งโดยลักษณะนี่คือเสียงนะเราไม่ได้ฟังมาได้ยินนะ พอความคิดเกิดขึ้นมาปั๊บ ไม่ต้องหลงมันเกิด